สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่ๆกดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปของอีเถิกกันที่ขึ้นไลฟ์ต่อจากหลังจากที่ไอ้พวยระเบิดความโมโหออกมานะคะ ก็ไปฟังกันว่าอีเถิกจะพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรค่ะ มีบางประโยคตอนท้ายที่ฟังแล้วรู้สึกขำว่าช่างเหมือนกันเหลือเกินพี่กับน้อง
เลยไม่ต้องไปผ่านลงผ่านไลน์ไม่ต้องไปมีไลน์เขาแล้ว เขาพูดถึงใครนู่นปากดงปากแดงไปนู่น เขาไม่ได้พูดถึงลุงพลเลย เขาจะขย้ำหัวอยู่แล้วยังจะไปให้เกียรติเขาอยู่ เวลาจะให้เกียรติคนจะดีกับคนเนี่ยก็ให้ดูด้วย ไม่ใช่ว่า ไม่คิดอะไรเลยคิดแต่เขาว่าเป็นผู้หญิงผู้หญิง นั่นเป็นยังไงพอสุดท้าย จริงๆอะลุงก็เป็นคนที่ถือว่าเป็นลูกผู้ชายคนนึงแหละ ที่ว่าพอพูดพอปากไวพูดดูถูกผู้หญิงปั๊บก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะไม่ควรก็ขอโทษอันนี้ดีกว่าผู้ชายหลายๆคนอยู่ เพียงแต่ว่ามันผิดตรงที่คุณทำลับหลังไง ทำลับหลังครั้งเดียวหลายคนก็อาจจะมองว่า ลุงอาจจะมีหลายๆครั้งก็ได้ที่พูดข้างหลังไม่แต่ป้าเป็นเมียเนี่ยป้ารู้แหละ ว่าลุงมีการคุยไลน์นี่แค่ครั้งนี้แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนู่นตอนที่มีเรื่องคือป้ารู้หมดแหละแต่สิ่งที่ป้าอยากจะบอกกับลุงคือลุงจะทำให้ FC นะเข้าใจผิดลุง เขาเข้าใจว่าลุงเนี่ย ติดต่อกับคนพวกเนี้ยหลังไมค์อยู่ตลอดใช่ไหม ในสิ่งที่ลุงทำออกมา ถ้าลุงพูดในไลฟ์เนี่ยจริงๆจะไม่มีประเด็นนี้ขึ้นมาเลย เพราะว่าลุงเป็นอะไรคะทุกคนไม่ป้าไม่พูดดูถูกลุงนะลุงเป็นลูกผู้ชาย เข้าใจแต่ลุงปึกค่ะทุกคนมันปึก มันหูตาบอสว่างสว่างจักเถื่อ เขาเอาแต่ของมาเล่นอยู่วืดวืดอยู่กันยังไปอัน ออนซอนออนซ่อนอยู่ ที่พูดเนี่ยนะพูดให้ลุง เต็มๆอะไรเนี่ย หูตาบอสว่างสวัย FC หลายคนก็โทรมาเป็นห่วงป้าจะรู้สึกอย่างโน้นอย่างนี้จะรู้สึกน้อยใจเสียใจอะไรหรือเปล่า ป้ารับสายแต่เช้านะคะ ป้าอยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ป้าเม้นเข้าไปเนี่ยนะที่ป้าพูดกับลุงเนี่ย ป้าเป็นห่วงลุงทั้งนั้นแหละเพราะรู้ว่าลุงจะเจอกับอะไรเพราะว่าเขาเรียกว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิด
ดิฉันจำได้ว่าไอ้ไหลเนี่ยเคยด่าพี่สาวคนรองหลายครั้งว่าเอาผัวมาประจานไม่เหมือนพี่สาวคนโตที่ยกย่องเชิดชูผัวกี่ครั้งแล้วคะที่อีถึกเนี่ยพูดถึงผัวว่าผัวเป็นคนโง่เป็นคนปึกเป็นคนปากหมาเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้แต่เอาตะกร้อครอบปากเป็นคนไม่รู้จักคิด นี่ก็เอาอีกแล้วค่ะไม่ได้ว่าไม่ได้ดูถูกนะแต่ว่าผัวฉันน่ะมันปึกมาก มันไม่รู้จักคิดไปคบคนพาลพาลพาไปหาผิดโอ้โหเหมือนไอ้ไหลไม่มีผิดเลยค่ะเหมือนไอ้ไหลไม่มีผิดแต่ฟังในตอนต้นแล้วจะเห็นว่า อีเถิกโกรธที่ไอ้พวยไปให้เกียรติ หนิงโดยการไปขอโทษอีเถิกพยายามจะพูดว่า เป็นเรื่องดีแหละที่เป็นลูกผู้ชายทำผิดต่อผู้หญิงแล้วก็ไปขอโทษเป็นเรื่องดีแต่คนอย่างหนิงกับน้ำตาลเปรี้ยวไม่สมควรจะได้รับคำขอโทษหรอกนะเพราะว่าเป็นคนที่เข้าไปตอนนี้ไม่พูดถึงไอ้พวยและไปพูดถึงปากดงปากแดง ก็คือ หล่อนมีความคิดว่าหนิงกับน้ำตาลเปรี้ยวไม่สมควรจะได้รับคำขอโทษไม่ว่าผัวของเธอเนี่ยจะไปจ้วงจาบผู้หญิงอย่างไรก็ตามทีพวยเนี่ยควรจะไม่ควรจะไปให้เกียรติคนอย่างหนิงกับน้ำตาลเปรี้ยวมันเห็นได้ชัดถึงความเกลียดชัง ที่อีเถิกมีต่อหนิงและน้ำตาลเปรี้ยวส่วนหนึ่งที่อีเถิกโกรธมากก็คือว่าแคปชั่น สำหรับไลน์นี้ก็คือว่าลับหลังเมียนั่นก็คือไอ้พวยไปทำลับหลัง แล้วไอ้เถิกก็พูดว่าเนี่ยไปทำแบบนี้เดี๋ยวคนก็จะคิดว่า มันไม่ใช่ครั้งเดียวลับหลังนี่คงติดต่อกันเยอะแยะมากมาย นี่แหละค่ะคือจุดที่เถิกไม่พอใจ คือแอบไปติดต่อโดยที่เธอไม่รู้เรื่องเรื่องนี้ถ้าสมมติว่าหนิงไม่พูดขึ้นมาก็จะไม่มีใครรู้จริงไหมคะเหมือนกับที่แอบไปติดต่อน้ำตาลเปรี้ยว ให้น้ำตาลเปรี้ยวทำนู่นทำนี่ให้แล้วก็บ่นอีเถิกให้น้ำตาลเปรี้ยวฟังอีเถิกมารู้ที่หลังก็เลยโกรธ นั่นก็คือการลับหลังนั่นแหละค่ะ แต่ดิฉันย้อนกลับมาที่คบคนพาลพาลพาไปหาผิดนิดนึงนะคะคุณอย่าลืมว่าพวกคุณคบหนิงกับน้ำตาลเปรี้ยวมากี่ปี แต่ก่อนเขาเป็นคนดีพวกคุณชื่นชมเขาแอดหนิงอย่างงู้นแอดหนิงเก่งอย่างนี้อย่างนั้นน้ำตาลเปรี้ยวอย่างงู้นอย่างนี้ทักทายเขาตลอด แต่ตอนนี้เขากลายเป็นคนพาลแล้วเพราะเขาไม่อวยคุณเพราะเขาเห็นธาตุแท้ตัวตนของคุณ น้ำตาลเปรี้ยวกับหนิงกลายเป็นคนพาลตั้งแต่เมื่อไหร่คะตั้งแต่ที่ไม่อวยคุณใครไม่อวยคุณก็คือคนพาลคนไม่ดีไม่ควรคบคุณคิดกันอย่างนั้นได้แค่อย่างนั้นใช่ไหม ทำไมแต่ก่อนคุณคบเข้ามาตั้งนานคุณไม่รู้สึกว่าเขาพาลล่ะ ยังคบหายังอวยดี ต้องคบคนแบบไหนแบบนางมารร้ายนั่นแหละคะ ถึงจะเป็นการคบบัณฑิต ใช่ไหมอย่างป๋าช่างแม่งอย่างนี้ใช่ไหมถึงจะเป็นการคบบัณฑิต อย่างไอ้เตี้ยหมาตื่นไอ้ธนันไอ้ขาหมูใช่ไหมคะถึงเป็นการคบบัณฑิตแต่ถ้าคบหนิงกับน้ำตาลเปรี้ยวเป็นคนพาลจะพาลพาไปหาผิด ต้องคบบัณฑิตแบบไหนคะแบบไอ้ขาหมูแบบไอ้เตี้ย หรือยังไง อย่าลืมว่าคุณคบเขามานานนะ พอเขาไม่เข้าข้างด้วยเขากลายเป็นคนพาลทันทีความคิดของพวกคุณก็คับแคบแปลกๆนะคะโดยเฉพาะความคิดที่ว่า ผู้หญิงอย่างหนิงไม่สมควรจะได้รับเกียรติที่ผัวของเธอจะไปขอโทษหรอก ผู้หญิงอย่างหนิงผัวเธอจะจ้วงจับยังไงก็ได้ไม่ต้องขอโทษไม่ควรได้รับเกียรตินั้น มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็น ความ หึงหวงหรือเปล่า น้อยใจที่ผัวแอบไปขอโทษผู้หญิงคนอื่นลับหลังตัวเองอย่างนั้นใช่ไหม ที่เวลาผัวตัวเองไลน์ไปใช้งานเขาหรือไลน์ไปสั่งนู่นสั่งนี่อะไรอย่างเงี้ยทำได้ เวลาที่เขายังมีประโยชน์อยู่ทำได้แต่ไลน์ไปขอโทษไม่ดีอีเถิกโวยวาย FC ไม่พอใจ แปลกไหมคะคนพวกนี้จะเอาแต่ประโยชน์เข้าฝ่ายตนอย่างเดียว FC ก็แทนที่จะคิดว่าสิ่งที่ไอ้พวยทำมันเป็นเรื่องดีแล้วล่ะ จะทำต่อหน้าหรือทำลับหลังก็เป็นเรื่องดี ไม่เห็นจะเป็นไรเลยไลน์ไปแล้ว พอขึ้นไลน์ก็ค่อยพูดอีกทีนึงก็ได้ว่าผมไลน์ไปขอโทษเขาแล้วนะผมรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเลยที่ไปพูดถึงเขาแบบนั้นเรื่องมันก็จบค่ะจบได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องมาเป็นดราม่าไม่ต้องมาวีนไม่ต้องมานั่งประจานผัวว่าผัวกูปึกผัวกูนั่นผัวกูนี่อยู่ แต่กลับกลายเป็นว่า ไม่พอใจที่ผัวไปขอโทษหนิง เพราะหนิงไม่มีเกียรติพอที่จะได้รับคำขอโทษจากผัวตัวเอง อันนี้เป็นความ คับแคบจิตใจคับแคบของอีเถิกนะคะ แต่การที่อีเถิกออกมาประจานผัวครั้งนี้เนี่ยนะคะ ได้รับแรงใจจาก FC เยอะแยะมากมายเลยนะคะมีแค่ไม่กี่คอมเมนต์ที่ ออกมาติติงว่า ป้าออกมาว่าผัวตัวเองอีกแล้วป้าไม่น่าจะออกมาว่าลุงอะไรแบบนี้มีไม่กี่คอมเมนต์คอมเมนต์ส่วนมากจะให้กำลังใจแล้วก็ยุให้ปรามลุงให้ได้ว่าอย่าไปยุ่งกับหนิงกับน้ำตาลเปรี้ยว ตรงนี้แหละค่ะที่เราทำให้เห็นชัดว่าตอนนี้คนที่กุมใจของ FC ได้ไม่ใช่ไอ้พวยแต่เป็นอีเถิกค่ะ